วันนี้ คงเป็นวันสุดท้าย ของครูเอจริงๆใช่ไหมครับ กราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสท.จันทร์ ท่านกำนันแกะ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ ครอบครัว ของครูเอ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ ทุกๆท่าน นะครับ ไม่คิดว่าวันนี้ จะเป็นวันที่รวดเร็ว สำหรับการจากลาของครูเอครับ 8 ปี ที่ครูเอ ร่วมเรียงเคียงบ่า ร่วมทุกข์ ร่วมสุข กับครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง คำว่าบอสโจครับ คือคนนี้แหละครับที่ตั้งให้คนแรกครับ เขาพูดกับผมว่า แต่ก่อน คนส่วนมากจะเรียกผมว่าลุงโจ หนูจะเรียก คำว่าบอสนะ เพราะว่าบอสคือหัวหน้า บอสคือเจ้านาย บอสคือคนที่ ใหญ่ที่สุด บอสคือผู้นำทีมงาน หนูจะเรียกบอสโจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อ8 ปีที่แล้วครับ ครูเอเป็นคนดีมากครับ ผมไม่คิดว่าผมจะขาด หัวใจหลัก อันสำคัญของครอบครัว ครูเอมากกว่าคำว่าครู เขาคือคนในครอบครัว ไม่เคยคอร์รัปชัน ไม่เคยทุจริต จับเงินเป็น2 ล้าน3 ล้าน เงินบาทเดียว ไม่เคยบิดเบี้ยว ดูแลลูกทีม ดูแลทีมงาน ด้วยดีเสมอมา ตลอดเวลาคุณงามความดีของครูเอ ไม่เคยทำเรื่องลบๆไม่เคยทำเรื่องเสียหาย ให้แก่วงแม้แต่วินาทีเดียว ขนาดเขาป่วย ไม่เคยพูดให้ผมฟังเลยว่าหนูไม่สบายนะ ไม่เคยพูดคำนี้เลย แฟนผมพูดให้ฟังว่า ครูเอไม่สบายนะ ผมกลับจากกรุงเทพวันที่6ถึงวันที่7ตอนเช้า ครูเอมาหา ด้วยสีหน้าสีตาไม่สู้ดีนัก ครูเอบอกว่า หนูขอลาบอส ไปรักษาตัว2 เดือน แล้วหนูจะกลับมานะ หนูสู้ค่ะ หนูไม่ตายแน่นอน หนูฝากครูไก่ แล้วก็ฝากครูแอนด้วย ครูเอไม่ต้องห่วง ขอให้ครูเอรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด แล้วทำไมครูถึงเป็นแบบนี้ ปกติครูเป็นคนร่าเริงมาก ครูเป็นคนเข้มแข็งมาก ประตูด่านแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนจะติดต่องานคนไหนมาหา ทีมงาน ประตูด่านแรกก็คือครูเอ ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับแฟนๆ มาส่งครูเอแล้วนะครับ หวังว่าจิตทิพย์กายทิพย์ ของครูเอคงรับทราบ ขอให้ดวงวิญญาณของครูเอ ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น คุณงามความดี ของครูเอ พวกเรา จะเหลือไว้ สิ่งไหนไม่ดี ก็ขออโหสิกรรม ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้คุณพี่ครูเอ สู่ภพภูมิที่ดีครับ ขอให้ดวงวิญญาณครูเอ สู่สุคติ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงวง ไม่ต้องห่วงเพื่อน เกิดชาติไหนก็ขอให้เจอกันตลอดไปครับครูเอครับ
ครับขอขอบคุณบอสโจ ยมนินทร์นามวงศาผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอย่างสูงครับในลำดับต่อไป ประมาณครึ่งชั่วโมงข้างหน้าประมาณ 15:30 น.จะทำการสวดมาติกาบังสุกุล และทอดผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศผลเป็นทักษิณานุปทานกิจให้กับ นายกิตติทองวณิชหรือครูเอผู้วายชนและในเวลา 16:30 น.โดยประมาณขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกัน